สวัสดีค่ะ FC แฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปของลุงติ้งเชียงคานเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปคุยกับลุงติ้งเลย เข้าติดกันมาสามงวดซ้อนแล้ว สุดยอดมากๆ อ่ะ สวัสดีค่ะลุงติ้ง
เออ หวัดดี หวัดดี โชคดี
เว้อ <laughs> โอ้ย วันนี้โชคดีมากๆ เลยค่ะ โชคดี
เออ
โชคดี
โชคดี
ตั้งแต่
โชคดี
16 กันยายน 67 เนาะลุงติ้งเนาะ เนี่ยค่ะ FC ให้ดูเลยค่ะ งวดวันที่
1 กันยายนว่ามาแล้วเนาะ
โอ้ 16 กันยา
94 เด้นะ
เดี๋ยวก่อน
1 กันยา
เดี๋ยวก่อน 1 กันยาเนี่ยมันอันนั้น 16 กันยา อ๋อ 94 เห็นบ่
16 กันยาก็วังกีนี้ใช่วะเนาะ
อ๋อ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ
16 ตุลาวังกีนี้ 59 1 ตุลา 59 16 กันยาก็ 37
เออ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
1 กันยาก็ 94 นะ
อันนี้ 16 กันยา
สัญจรร้อยเอ็ดต้อง 94 นี่นะ
94 นี่มันงวดใดลุงเติ้ง มันงวดวันที่ 1 กันยาเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ 1 กันยาถูกต้องอะ ลุงติ้งเข้ามาสามงวดติดเนาะค่ะ ตั้งแต่ 1 กันยายน 2567 เนาะลุงติ้งเนาะ นี่ค่ะ 1 กันยายนเนาะค่ะ เลขออกข้างล่าง 94 เนาะค่ะ นี่ค่ะ
เออ
1 กันยายนออก 94 ก็ 94 ตรงๆ เนาะลุงติ้งเนาะ
เออ
นี่
16 กันยาก็ 97 กับ 37 นี่นะ
จ้ะ อันออก 94 เด้อค่ะ อัน 1 กันยายนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาให้ดูอีก มันต้องเฮ็ดข้อมูลเนาะค่ะ เฮ็ดประวัติของไว้ให้ลุงติ้งเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเลขช่วงนี้เข้าดีมากๆ เลย เพิ่นว่าอัน 1 กันยานี่ออกที่ร้อยเอ็ดเนาะลุงติ้งเนาะ
เออ สัญจรที่ร้อยเอ็ดต้อง 94 นี่นะ ออก 94 นี่
ใช่ นี่ไง ที่ลุงติ้งทำไว้ มหาสารคามออก 09 เนาะค่ะ ลพบุรีออก 98 สระบุรีออก 91 สุพรรณบุรีออก 95 สงขลา 09 ชัยนาท 93 แล้วก็ร้อยเอ็ด 94 ก็ออก 94 ล่างจริงๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย สุดยอดเลย นี่ อันนี้ของงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นงวดวันที่ 1 เข้า 94 ตรงๆ เนาะค่ะ นี่ 94 ของลุงติ่งเด้อ อันนี้เด้อ นี่ค่ะ ให้มาก็มี 94 04 44 มีแค่สามหางหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้
เออ จ้ะ เออ ขณะ
อันนี้ บัดนี้ก็สิเป็นงวดที่ 2 นี่คือ 16 กันยาเนาะค่ะ 16 กันยาออกที่ 37 ล่างตรงๆ เนาะลุงติ่งเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย เลขวิ่ง 9 3 หน่วย 7 หลัก 10 มี 3 หลักหน่วยมี 7 37 ตรงๆ เนาะ ให้สองหาง 97 กับ 37 เนาะค่ะ อันนี้ก็คืองวดที่ 16 กันยายนเนาะค่ะ ส่วนงวดที่ 1 ตุลาที่ผ่านมาล่าสุดเนาะค่ะ 1 ตุลาคมนี่ ลุงติ่งให้ เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บหนึ่ง
95
เออ 95 เนาะค่ะ 95 ล่างตรงๆ นี่แม่ค่ะ นี่ไหม นี่ค่ะ 1 ตุลาคม 95 ล่างตรงๆ เลย
เออ มันออกตัวกลับ ออก 59 นะ
เออ ออกตัวกลับ 59 เนาะค่ะ ออก 59 แล้วก็ยันต์ห้าทิศของลุงติ่ง นี่
สี่
โอ้ ยันต์สี่ทิศ เออ พูดผิด <laughs> ขออภัย พูดผิด ขออภัยเด้อค่ะ ยันต์สี่ทิศของลุงติ่งนี่ค่ะ นี่ นี่ เนี่ย
95
จ้า ออก 59 เนาะค่ะ ป๊าด ยันต์สี่ทิศคือจังคักจังแน่แท้เนาะ งวดอันนี้ งวดที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ย้อนหลังให้เบิ่งเนาะค่ะ ย้อนหลัง นี่เด้อ นี่ค่ะ มา บัดนี้ก็จะไปต่อเนาะค่ะ ไปงวด
เออ
ของวันที่
16
16 ตุลาคม 2567 เนาะค่ะ
เออ
มาแล้วเด้อ
เว้าหึงหลายเขาได้
โอ้ย อย่าไปว่าแต่เพิ่นสิด่าดอก แต่เพิ่นสิด่าดอก เฮาก็เว้าดีอยู่เนาะ นี่ค่ะ ยันต์ห้าทิศ เอ้ย ยันต์สี่ทิศ โอ้ย ห้าอีกแล้วปากนี่เนาะ ลุงติ่งก็ยังว่าสี่สี่อยู่ สิไปห้าเนี่ย นี่เด้อค่ะ
หลายตัวไปอีกกว่าเก่านี่เว้ย
<laughs> ยันต์สี่ทิศของลุงติ่งงวดนี้เนาะค่ะ ทิศเหนือเนาะค่ะ ทิศเหนือนี่ ลุงติ่ง ทิศเหนือ 79 แม่นบ่
เออ
ทิศตะวันออก 81 ทิศใต้ 71 ทิศตะวันตก 91 เนาะค่ะ อันนี้ ก็สามตัวข้างบนที่ลุงติ่งจับแต่ละทิศให้คือ ทิศเหนือคือ 179 แม่นบ่ลุงติ่ง ถูกบ่ ทิศตะวันออก 379
เออ ตะวันออกเฉียงเหนือเด้นะ
เออ ตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนทิศตะวันออกเฉียงใต้แม่นบ่บัดนี้ แม่นบ่ 497 ทิศตะวันตกเฉียงใต้ มันนี่ก็ 281 เนาะค่ะ อันนี้คือเลขยันต์ 4 ทิศของลุงติ้ง อันนี้ก็คือชุดบน แม่นบ่ลุงติ้ง บัดนี้ชุดล่าง บน ชุดล่างเนาะค่ะ ชุดล่าง ทิศเหนือ 28 ทิศตะวันออก 83 ทิศใต้ 27 ทิศตะวันตก 82 หรือ 81 นี่ 82 บ่
82
เออ อ่ะ 82 เนาะค่ะ อันนี้คือเป็นทิศเนาะค่ะ เป็นทิศ
อันนี้ตัวเด่นนะ เบิ่งตัวเด่นแม่ บอกตัวเด่นหอมแม่
เออ ชุดเด่นนะคะ
เออ มันมีเครื่องหมายถูกอยู่นะ ตัวเด่นนะ
จ้ะ
เห็นแล้วบ่
เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง 10 นี่
เครื่องหมาย
คัดออกมาแล้วเนาะค่ะ 16 ตุลา บน 71 71 แล้วก็ 97 81 91 เนาะ ชุดเน้นชุดเด่นบนก็คือ 71 กับ 97 ถูกไหมลุงเต้ง
เออ
เออ แล้วก็ชุดล่างเนาะค่ะ มี 28 82 ตัวกลับตัวนี้ แล้วก็ 27 เนาะค่ะ แล้วก็ 27 กับ 83 แล้วก็ชุดเน้นก็คือ 28 กับ 82 เนาะค่ะ ชุดเน้น สามตัว 371 397 สองชุดนะคะ สอง สาม มีสามตัว 371 กับ 397 ครบบน บัดนี้ครบบนเนาะค่ะ ลุงติ้งครบบน ครบบนล่างนี่รวมกันเลยบ่
หนึ่ง หึงล่างหึงบน
ครบบนครบล่าง 1 2 3 7 8 9 เนาะค่ะ
เออ ล่างก็อยู่หั่น บนก็อยู่หั่น
จ้ะ อันนี้คืองวด 16 ตุลาคม 2567 เนาะค่ะ ยันต์ 4 ทิศของลุงติ้งเนาะ สี่คู่ เป็นสี่คู่มหัศจรรย์แล้วของลุงติ้ง
แล้วก็เลขบ่น่าลงทุนหั่น ก็สู่ให้เพิ่นเบิ่ง
เลขไม่น่าลงทุน เดี๋ยวกันเด้อ เลขบ่น่าลงทุนนะคะ นี่ค่ะ เลขไม่น่าลงทุนของลุงติ้ง 16 ตุลาคม 2567 ก็มี 4554 4664 4884 4004 5665 8558 5005 6886 6006 8008 นะคะ อ่ะ อันนี้ดับบนเนาะค่ะ ชุดนี้คือไม่น่าลงทุนบน ชุด 20 ตัว อีก 3 เดือนจะ 2 ปี กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ก็อีก 2 เดือนกว่าๆ เนาะค่ะ
โถ ขี่รถเป็นแล้ววะ
จะ 2 ปี อันนี้คือดับบนนะคะ ดับบนชุด 20 ตัวของลุงติ้งเนาะค่ะ นี่เด้อ
เออ
เอฟซีเนาะ
เออ
นี่ แคปไปเบิ่งเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ แคปไปเบิ่งเนาะค่ะ ขยายให้ใหญ่เต็มจอเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ลายมือลุงติ้งนะคะ เป็นลายมือของลุงติ้งนะคะ ลายมือของลุงติ้งโดยตรงนี่เด้อค่ะ นี่ 16 ตุลา อันนี้คือยันต์ห้าทิศ เอ้ย ยันต์สี่ทิศ โอ้ย ปากก็สิหาอยู่เลยมัน 16 ตุลา ค่ะ
ห้ากันนี่กาเจ้าห้าหี
<laughs> 16 ตุลา 67 ยันต์สี่ทิศลุงติ้งบนล่างนะคะ แคปไปเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เบอร์โทรลุงติ้งนะคะ อยู่ในนี้มีเบอร์โทรด้วยแล้วค่ะ โทรหาโทรคุยได้แล้วค่ะ ลุงติ้งใจดีแล้วค่ะ ลุงติ้งบอกโทรคุยโทรถามกันได้จ้ะ สงสัยอะไร ยกเว้นยืมตังค์ลุงติ้งวะ
เออ แต่ว่าบ่ให้เนาะเว้านานหลาย มันบ่มีแต่เวลาสิตอบเนาะ มันบ่
<laughs> อันนี้
กระซับ
ลุงติ้ง ยันต์สี่ทิศนี่ล้านเปอร์เซ็นต์อีกไหม
อย่าว่าแต่ล้านเปอร์เซ็นต์ คือข้างล่างข้างบนอย่างว่า
บ่ ป้าน มาทั้งล่างทั้งบน
สองตัวนี้ สองตัวนี้คือข้างล่างข้างบนอยู่ในสี่ตัวนั่นแหละ
จ้ะ
ล่างก็อยู่ในสี่ตัว บนก็อยู่ในสี่ตัว หันเลยไปเลขสองตัวนะ เห็นได้ก็คือ
ป้านเด้อ ว่าเลขสองตัวเฮ็ดจั่งใดก็ถืกว่าซั่น แล้วค่ะ แอดขออนุญาตเขียนใส่อันนี้ก่อนเด้อค่ะ เขียนใส่สมุดให้ลุงติ้งก่อนเด้อค่ะ เขียนใส่เอาไว้เบิ่งเจ้าของก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าย่านโทรศัพท์ลบหาย เขียนใส่ไว้ให้เวลานั่นก็สิได้เอามาโชว์ให้เอฟซีเบิ่งนำเนาะค่ะ ลุงติ้ง บ่ทัน ยังไม่ฝันเหรอคะลุงติ้ง
บ่ บ่ได้ฝันอยู่
เอา คือว่า คือบ่ฝัน
บ่ฮู้เรื่องนี้ คันฝันมัดงัวมัดควายแล้ว เฮ็ดได้ก็อยู่เลขนะ แต่บังเอิญไปออกตัวกลับซื่อๆ นะ ห้ามเนี่ย
บ่ค่ะ
ฝันมัดควายมัดหยังไว้นี่นะ เพิ่นก็คอมเมนต์ เพิ่นก็เบิ่งอยู่ว่า เพิ่นก็เบิ่งจังซี่เด้
โอ้ แอดหาปากกา เจอละ ปากกาจักอันเมจิก ซื้อมาใหม่ จักเอาไว้ใส่ดอก
โอ้ เอาเมจิกว่าเขียนนำยังตัวใหญ่
ก็เอาเมจิกนั่นล่ะค่ะ
อย่าเป่าปากกาอันหลายๆ คือขนมเทียนมาเขียน โอ้ย ตัวนี้น้อยนั่นนะบ่ไหว
ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก
ปวดกะโหลกตา
ลุงติ้งเชียงคานนะคะ คนเชียงคานนะคะ พูดสำเนียงเหน่อๆ เหมือนเดิม
มันยังบ่มีโต๊ะเขียนหนังสืออยู่เนี่ย คืองวดนี้ให้ได้แม่ ให้ได้ซื้อโต๊ะเขียนหนังสือสิเด้
โอ้ โต๊ะเขียนหนังสือบ่มี
อ้าว ได้นอนได้นั่งไม่เบี้ยวเนาะ
จ้ะ
มันมีโต๊ะเขียนหนังสือ มีอันคีมคีบ สมุดสมิด เป็นแฟ้มเป็นปึ้ม มันก็เข้าหาว่า
จ้ะ งวดนี้แยกบนแยกล่างให้เด้อ เอฟซี ยันต์ห้า ยันต์ 4 ทิศเนาะค่ะ ยันต์ 4 ทิศของลุงติ้งเนาะ บนเพิ่นแยกให้เนาะค่ะ เป็นบนเป็นล่าง ชัดเจนลุงติ้ง 97 ต้องกลับด้วยบ่นี่ กลับด้วยเหรอ
อ้าว เหลือแต่เพิ่น เหลือแต่เพิ่น แต่ว่าลุงติ้งให้ไปแบบนั้น ต้องแบบนั้น
ห่วย บ่กลับจังได๋ กลับนำตัวเนาะ ล่างหั่นแหม
เออ ผู้เพิ่นสลาด ผู้เพิ่นทุนหลาย เพิ่นก็กลับบ่ลงนะ
จ้ะ
เขาบอกเพิ่นหรอก เพิ่นว่าเลขลุงติ้งมานี่ เฮาต้องล้อมครอบ อ้อมแวมเอาหมู่นี้แน่ บ่กลับก็กลับ เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นคือ
จ้ะ
เอาเพิ่น ผู้เพิ่นตามดีๆ นะ บ่ฮึกตั้งแต่ 06 กับ 41
จ้ะ
นอกนั้นเพิ่นสิฮึกเบิด
จ้ะ
เพราะว่าลุงติ้งบ่ได้เน้น 6 เน้น 4 เด้นะ เลขลุงติ้งคันออก 4 กับ 6 ลุงติ้งบ่ฮึกเลขอะ
จ้ะ
เลขประจำตัวลุงติ้งมันมี 0578 ให้ออกจากนี่ไปมันสิบ่ฮึกเลยเลขนะ
จ้ะ
เออ เลขลุงติ้งสิเอาออกให้เลขมีอยู่ในนี่แหละ 0578
จ้ะ
คันออกในมานี่ฮึกแน่นอน
ค่ะ ครบบนล่างเนาะค่ะ ครบทั้งบนทั้งล่าง มาครบบนล่างเนาะ ของลุงติ้งนี่ก็คือ 1 เนาะค่ะ มี 1 มี 2 มี 3 มี 7 มี 8 มี 9 ค่ะ เด้อ
ก็หกตัวเนาะ เนาะ
จ้ะ เอาให้ครบ เอฟซี นี่ค่ะ ลุงติ้ง
เอา เทื่อเพิ่นบ่มัก เทื่อเพิ่นบ่มัก คือลุงติ้งจับเพิ่นก็ไปจับใส่กันเอาสินะ
จ้ะ
ผู้เพิ่นข้อเพิ่นก็ข้อดินะ ครบบนลุงติ้ง สี่ตัวลุงติ้งสินะ
จ้ะ แนวทางของลุงติ้งเนาะค่ะ เข้าติดกันสามงวด งวดบ่หันฝันว่าจั่งใดก็คือลุงติ้งฮะ ติ้งฝัน
อ้าว ฝันมัด
ฮะ
ฝันไปเลี้ยงควายแล้วมัดควาย แลงควายไว้เด้นะ
ฝันว่ามัดควายไว้ ฝันว่ามัดควายไว้
เข้าไปลิ้นไห้ เข้าไปลิ้นไห้อยู่เฮียงหลังนั้นหั่นนะ ลุงติ้งก็ไปนอนอยู่ห้องหนึ่งรถ
จ้ะ
ทีนี้ตำรวจมาไล่ ตำรวจสิไปไล่จับ เขาหนีเบิดแล้วเลยสิมาจับลุงติ้ง แล้วลุงติ้งบ่ได้ลิ้นนะ
จ้ะ
แล้วอีตานั้นก็มายืนยันให้ว่า โอ้ เราลิ้นบ่เป็นหรอกนั่น เรามาเลี้ยงควายนะ สินะ แล้วก็บอกตำรวจไปเบิ่งนะ ควายนอนอยู่หั่นเด้ แล้วก็ค่ำมาแล้วก็มันเอาควายไปมัดแลงเด้นะ พันนะ มันก็มัดไว้จังซี่ มันต้องอยู่เลขอะสินะ
ฝันว่ามัดควาย นัยยะของลุงติ่ง ก็คือเลขอยู่แล้วเนาะค่ะ ลุงติ่งเนาะ
มื้อนี้เพิ่นได้ยินนั้น เพิ่นก็นำเอารถเนาะ หัวขึ้นเห็นเอฟซีเพิ่นซื้อนะ
จ้ะ
เพิ่นก็วนเวียนเนาะ หั่นบ่กลับ เฮาก็กลับเอาสินะ
จ้ะ เน้นนะคะ
เพิ่นโทรมาหาลุงติ่งว่าซั่นเด้นะ
อันนี้เมียเป็นบนเป็นล่างเนาะค่ะ อันนี้อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะ เอฟซี
แต่ว่ามันคือข้างบนข้างล่างนั่นนะ
แต่ว่าล่างอะ ลุงติ่ง 28 กลับให้แล้วเนาะค่ะ 28 นี่
เออ หายในสี่โตนะ ล่างก็ได้บนก็ได้นะ มันบนก็ต้องฮื้อหายในสี่โต เข้าในสี่โตหั่น ล่างก็เข้าในสี่โตหั่นสินะ
จ้ะ ก็ตามนี้เนาะค่ะ เอฟซี เขียนให้เพิ่นเบิ่งนำแน่ เพราะว่า แต่ว่าลอกมาจากของลุงติ่งนั่นแหละค่ะ ลอกมาจากในนี่เนาะค่ะ แต่งวดที่แล้วนี่ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ป๊าด ล้านเปอร์เซ็นต์เลย งวด 1 ตุลาเข้า 95 เต็มๆ สามงวดติดเลยเด้อค่ะ ส่วนใหญ่มาแต่ล่างเนาะลุงติ่งเนาะ แม่นบ่ ส่วนใหญ่เข้าแต่ล่าง
บัดนี้ลุงติ่งลัดดักมันไว้เบิดแล้วเนี่ยนะ
ดักบนดักล่างแล้วแม่นบ่บัดนี้
นะ เออ
ตอนนี้ลุงติ่ง
ไปล่าง ล่างอยู่หั่นจะไปญาติกันออก บ่แม่นนะมันเนี่ย ต้องล่างก็ล่าง บนก็บนไปเลย เข้าไป
โอ้ สกัดไว้แล้วว่าซั่นเถาะ เหลือแต่
ใจเย็นๆ โลด แต่นี่ไปหาสิ้นปีนะ เอฟซี ได้คืนแน่นอนเงินนะ
เนาะ
คันถ้าตามลุงติ่งมา ลุงติ่งว่าเสียเขาได้เสียเอาคืนให้เบิด หาเอาคืนให้เบิดนะ สามงวดแล้วนะ คันเฮ็ดเอฟซีซื้อเป็นนะ ได้คืนแล้วนะเลขอะ
จ้ะ
เงินนะ
ป๊าดเนาะ สามงวดติดแหละ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่ เลขลุงติ่ง ลุงติ่ง วิ่งตัวใดคะ วิ่ง
อ้าว 1 กับ 7 นี่น้ำหนักพอกันนะไป
วิ่งบนหรือล่าง 1 กับ 7
ฮะ 1 กับ 7 นี่บน ล่างนี่ 2 กับ 8
อ๋อ นี่เด้ชัดเจนเนาะค่ะ เนี่ย 2 กับ 8 บนก็คือ 1 กับ 7 เนาะค่ะ
เออ หนึ่ง บนนี้คันเฮาบ่ติด 1 กับ 7 ก็บ่ต้องซื้อเลยกะ
บนลุง
ล่างคันเฮาบ่ติด 2 กับ 8 ก็บ่ต้องซื้อคือเก่า
จ้ะ เลขวิ่งของลุงติ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดจะเขียนเป็นปากกาแดงเอาไว้ให้ นี่ค่ะ เป็นนำกันเลยค่ะ นี่
บ่มีเฮ็ด
1 กับ 7 เนาะค่ะ ป๊าด ชัดเจนเนาะ
โอ้ย ให้เลขบ่มันมั่วๆ หรอก ติ้งให้ไปอะ ชัดเจนเป็นตัวไป บ่ต้องว่าไปฝันไปเฟิ่นให้มันเมื่อย
จ้ะ
คนไม่อย่างสิฝันซุมื้อซุมื้อ
จ้ะ
กินหลายนอนหลายฝันหลายตัว
<laughs> อันนี้ เอา ให้เบิ่ง ให้ดูทั้งลายมือจริงเนาะค่ะ แล้วก็แอดก็เขียนที่ยันต์ห้าทิศ เอ้ย ยันต์สี่ทิศให้อีกแล้ว โอ้ย ลุงติ้งคือเว้าผิดอยู่เรื่อยเด้อ ห้าเอียงกระดกกระเดียเนี่ย สี่ทิศ
เราต้องตบปาก อ๋อ เปี้ยๆ มันถึงได้
<laughs> ยันต์สี่ทิศของลุงติ้งเนาะค่ะ เพิ่นเข้าเนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่ 5995 งวดนี้ยันต์สี่ทิศของลุงติ้ง แยกบนแยกล่างเนาะค่ะ ก็คือบน 71 97 81 91 เนาะค่ะ เน้นที่ 71 กับ 97 เนาะค่ะ ส่วนสามตัวบนมี 371 กับ 397 น้ำหนักเท่ากันเด้อ เอฟซีนี่ แล้วก็ล่างเนาะค่ะ ล่างมี 28 กลับให้ด้วยก็คือ 82 เนาะค่ะ แล้วก็เป็นตัวเน้นของลุงติ้งเนาะ 28 กับ 82 ตัวเน้น แล้วก็ 27 กับ 83 เนาะค่ะ ตัวรองเนาะค่ะ แต่ว่า
เออ สี่
จ้ะ
สี่ทิศเห็นสงสัยสิบ่ได้ส่งใบเน้นให้ไปวะนะ สองมึงอะ
จ้ะ แล้วก็
เออ เดี๋ยวสิส่งใบเน้นไปให้เบิ่งหรอก
จะมาครบบนล่างเนาะค่ะ ครบบนล่างมี 1 มี 2 มี 3 มี 7 มี 8 มี 9 ค่ะ ตามนี้เด้อ เอฟซีเด้อ คนที่สายวิ่ง คันมักวิ่งเนาะค่ะ บนวิ่ง 7 กับ 1 เนาะค่ะ ล่าง 2 กับ 8 เนาะค่ะ เอา ก็ตามนี้เนาะลุงติ้งเนาะ เอา เดี๋ยวท้ายๆ เดี๋ยวรอความฝันอีกเทื่อนึงก่อน ถ้าฝันว่าได้มัดงัวมัดควายอีกเนาะค่ะ หรือฝันว่าตำรวจจับ หรือฝันว่าได้ใส่เกิบนี่ โอ้ย มันคัก เกิบนี่เก้ามาแน่นอนเลยของลุงติ้งเนาะ งวดนั้นฝันว่าหยังลุงติ้ง ได้ใส่เกิบบ่หรือจังได๋ฮะ
อ้าว พอเราเขาเอาเกิบมาโยนให้ เกิบมาให้คู่หนึ่งนะ แล้วมันออก 91 บ่ 19 คนนั้นนะ
เนาะ งวดนั้น
ให้เขา ให้เลขเข้าไป 92 เด่นนะ
จ้ะ
ลูกสาวมาว่า บ่แม่น เลขออก 19 บ่ 91 นี่เนาะ คนนั้นนะ
จ้ะ
เขาเกิบมาโยนให้คู่หนึ่งแล้วกำนันเหลียวเห็นแล้วมาเอาซุกใส่แล้วไปเบิ่งระบงเขาชาวบ้านเซยเดนามาใส่เกิบก็เป็นกำนันอีกเนาะ มันก็
เก้า
มีเก้าเป็น 10 เซน กำนันก็เป็นหนึ่งเนาะ กำ จ้ะ ก็เก้า นันก็หนึ่ง โอ้ คันเซย
ฝันว่าได้เกิบ โอ้ ฝันว่าได้เกิบหนึ่งคู่ออก 91 เนาะค่ะ ลุงติ้งฝันค่อนข้างจะมีนัยยะของลุงติ้งอยู่เนาะค่ะ ลุงติ้ง เอา บาดนี้ อวยพรให้เอฟซีนะคะ ลุงติ้ง
ว้าว ให้อวยพรให้ก็บ่มีหยังเลย มีแต่ความมั่นใจเนาะ ให้เอฟซีพิจารณาเบิ่งว่า ลุงติ้งให้เลขมานะ บ่แม่นอ้อมค้อม ให้จะๆ ไปเลย เออ พิจารณาไปตามหั้น มักเน้นตัวใดก็ ลุงติ้งบ่เน้นหรอก งวดนี้นะ คันเน้นตัวนั้นเน้นตัวนี้นะ ก็ให้เน้นให้อยู่ แต่ว่ามันบ่ใครอยากออกตัวเน้น จะออกตัวกันตัวรองไปสิ ก็ให้พิจารณาเอา เพราะว่าสถิติสามงวดผ่านมาหั้นก็ให้เอฟซีเบิ่งเอา ก็ขอให้โชคดีมีชัย แต่นี่ต่อไปนี้ลุงติ้งว่าสิบ่ให้เอฟซีผิดหวังแม้แต่งวดเดียวหรอก ต่อไปเนี่ยเหลืออยู่จักงวด สามห้างวดบ่หกงวดนี่แหละ เออ เอา โชคดีเด้อ เอฟซีเด้อ
จ้ะ กราบขอบพระคุณลุงติ้งมากๆ นะคะ แนวทางลงช่องของโจพารวย ฝากเอฟซีแฟนช่อง ขอบพระคุณมากค่ะลุงติ้งค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ เอา โชคดี
ค่ะ สำหรับแนวทางของลุงติ้งเชียงคานเนาะค่ะ เพิ่นก็เมตตาให้มาแล้วเนาะค่ะ ก็บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ สำหรับ /ยันต์ 4 ทิศมื้อนี้เนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับแนวทางก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ งวดนี้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภมีหมาน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ